ว่าจะไม่ร้องแล้วนะ พลอยอยากจะบอกว่า จุดเริ่มต้นของการเดินทางเข้าสู่ วงการหรือว่าเวที Miss Grand Thailand เนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เลยค่ะ ณ ตอนนั้นเนี่ยพลอยไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่พลอยมีความฝัน มีแค่ความฝันอย่างเดียวเลย แล้วเราก็พยายาม จะ ทำให้ความฝันของเราสำเร็จ หลังจากนั้นเมื่อเรารู้ความฝันแล้วพลอยก็เลยเริ่มเดินทาง ประกวดมาเรื่อยๆ จากที่ ไม่เข้ารอบ จนเข้าท็อปต่างๆ จนได้จับมือ แล้วก็ จนกระทั่งมา มงใน มิสแกรนด์ปราจีนบุรี สองพันยี่สิบห้า ในปีที่ผ่านมานี้ค่ะ จริงๆแล้วพลอยอยากจะบอกทุกคนว่า มิสแกรนด์ปราจีนบุรี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตพลอยในหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็น เพื่อนร่วมทางทุกๆคนที่พลอยเจอ มันทำให้พลอยได้พบกับประสบการณ์ แล้วก็ แรง support ต่างๆที่พลอยไม่เคยเจอเลย เพราะว่า พลอยเริ่มต้นจาก จากศูนย์เลยค่ะ ไม่มีความรู้ ไม่มีทีมพี่เลี้ยง จนกระทั่งประกวด Miss Grand Thailand ในรอบประเทศเนี่ยพลอยก็ยังไม่มีพี่เลี้ยง มีเพียงแค่ มีเพียงแค่พ่อใหญ่ค่ะ แล้วก็ชาวด้อม ซึ่งเป็นชาวด้อมอวตารด้วยซ้ำ เขาไม่รู้จัก พลอยเลย และพลอยก็ไม่รู้จักเขาเลย แต่ว่าเขาก็มองเห็นถึงความสามารถ แล้วก็ความพยายามของพลอยมาตลอด แล้วก็ support มาตลอดจนกระทั่ง จนถึงทุกวันนี้ พลอยอยากขอบคุณ ทุกๆแรง support ที่ส่งเข้ามา ไม่ว่าจะเป็น ชาวด้อมพลอยกุหลาบ พี่ๆแฟนคลับ พี่เบสที่ทำชุด ให้ชุดราตรีให้ในทุกๆรอบนะคะ พี่กิวจิที่แต่งหน้าให้ พี่โชกุนที่เป็นผู้ใหญ่ที่คอยให้คำแนะนำ แม่ตา แม่อุ แม่พด เจ๊แดง หรือว่าตาอิง ทุกคนเห็นไหมคะว่าชื่อเหล่านี้ มันเป็นชื่อ มันไม่ได้เป็นชื่อที่อยู่ในชีวิตจริงเลย แต่ว่าพวกเขาก็พร้อมที่จะ support พลอยอย่างเต็มที่ พลอยมั่นใจว่าทุกคนอาจจะ ไม่ได้รู้จัก ไม่ได้รู้จักพลอย ในช่วงของการประกวด Miss Grand ปราจีนบุรี เพราะว่าณตอนนั้นเนี่ย พลอยไม่มีแสงเลย เมื่อพลอยรู้จุดอ่อนของตัวเองแล้วเนี่ย ก็พยายามจะทำทุกๆอย่างด้วยการแสดงความสามารถ แสดง performance จนทุกๆคนเห็นว่าเราเนี่ยสามารถทำได้ ซึ่งณวันนั้นพลอยไม่รู้เลยว่าการที่เราตั้งใจและเราพยายามทำมันเนี่ย มันจะส่งผลให้พลอยได้แสดงความสามารถแล้วก็เดินตามความฝันของตัวเองอีกครั้งในเวที Miss Universe Thailand แล้วพลอยก็ไม่รู้อีกค่ะว่า โอกาสในการที่พลอยได้ประกวดบนเวที Miss Universe Thailand จะทำให้พลอยได้เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปประกวด Miss Model of the World Thailand ที่ประเทศจีนเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ แต่แน่นอนว่าพลอยไม่เคยลืมจุดเริ่มต้นของพลอยเลย นั่นก็คือ Miss Grand ปราจีนบุรี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักพลอย ในชื่อว่าพลอยกุหลาบค่ะ ในวันนี้เนี่ย พลอยไม่ได้มาพูดในฐานะ Miss Model of the World Thailand หรือว่า Top สิบแปด Miss Universe Thailand หรือแม้กระทั่ง Miss Universe ขอนแก่น หรือแม้แต่วันนี้เอง Miss Grand ปราจีนบุรี สองพันยี่สิบห้า แต่พลอยอยากจะมาพูดในฐานะ คนคนหนึ่งที่สามารถเป็นจุดเริ่มต้นให้กับใครหลาย ๆ คนได้เริ่มต้นทำตามความฝันของตัวเองค่ะ วันนี้แสงที่ส่องลงมาที่ตัวพลอยเนี่ยกำลังจะเป็นไฟส่องสว่างให้กับดาวดวงใหม่ ที่จะได้รับตำแหน่ง Miss Grand ปราจีนบุรี สองพันยี่สิบหก พลอยก็อยากจะฝากบอกถึงน้องคนที่ได้ตำแหน่งใหม่นะคะในในค่ำคืนนี้พลอยอยากบอกว่าอยากให้น้องเชื่อมั่นในตัวเองอย่างสุดหัวใจว่าเราทำมันได้ เมื่อไหร่ที่เราเชื่อมั่นในตัวเองอย่างสุดหัวใจแล้ว เมื่อนั้นแหละค่ะ ทุกคนจะมองเห็นถึงความสามารถและความพยายามของเรา ความสำเร็จมันไม่ได้วัดจากตำแหน่งหน้าที่ แต่ความสำเร็จมันจะวัดจากสิ่งที่ทุกคนมองเห็น เหมือนที่ในวันนี้พลอยได้ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณที่ทุกคนได้รู้จักพลอยในชื่อพลอยกุหลาบนะคะ
แก้วไงใส่ชุดไทยสวยๆอ่ะ
พลอยกุหลาบ ศศินันท์กุหลาบ มิสแกรนด์ปราจีนบุรี